อย่าไปสนใจเนื้อหาวันนี้โกรธเพราะเรื่องอะไรอ๋อในกอมันทําไม่ดีวันนี้ดีใจเพราะเรื่องอะไรอ๋อในขอเขาทำดีไม่ต้องสนใจเนื้อหาแต่พอทุกข์ขึ้นมาหรือสุขขึ้นมาดูเลยว่าสุขหรือทุกข์นั้นเนี่ยก็เป็นของไม่เที่ยงเพราะเนื้อหามันจะเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยแหละเดี๋ยวไม่ทุกข์เรื่องนี้ก็ไปทุกข์เรื่องโน้นไม่ทุกข์กับในกอก็ไปทุกข์กับในขอไม่ทุกข์กับในขอก็ไปทุกข์ในขอแล้วผู้ที่แวดล้อมเราก็เต็มไปด้วย บุคคลประเภทดินมหาปาัสพีเราก็ทุกตายเลยใช่ไหมอ่าขับรถไปในกรุงเทพโมโหรถคันโน้นก็ไปเจอรถคันใหม่นะโมโหรถคันใหม่ก็ไปเจอรถคันใหม่อนะีกอใ,ใช่ไหมโยมก็ทุกทั้งวัน